ความลับใต้กระโปรงที่แลกด้วยชีวิต เมื่อน้ำยาล้างพื้นถูกใช้เป็นยาคุมกำเนิด คุณลองเดินเข้าไปในห้องครัวหรือห้องเก็บของที่บ้านดูนะครับ มองหาขวดน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ยี่ห้อดังๆ ที่เราคุ้นตากันดี อย่าง Lysol ภาพจำของเราที่มีต่อมันคืออะไรครับ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคกลิ่นฉุนกึกที่เอาไว้ถูพื้นห้องน้ำ เอาไว้เช็ดลูกบิดประตู หรือเอาไว้ราดโถส้วมเพื่อฆ่าแบคทีเรียใช่ไหมครับ คงไม่มีใครสติดีที่ไหน คิดจะเอาน้ำยาแรงๆ แบบนั้นมาทาตัวหรือเอาใส่ปากแน่ๆ แต่เชื่อไหมครับว่า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 80-90 ปีก่อน ในช่วงทศวรรษที่ 1920 ถึง 1950 ขวดน้ำยา Lysol หน้าตาแบบเดียวกับที่ใช้ล้างห้องน้ำนี่แหละครับ คือไอเทมลับที่ผู้หญิงอเมริกันแทบทุกบ้านต้องมีติดไว้ในห้องนอน ไม่ใช่เพื่อทำความสะอาดพื้นนะครับ แต่เพื่อสวนล้างเข้าไปในจุดซ่อนเร้น ด้วยความเชื่อและความหวังที่น่าเศร้าที่สุดว่า มันคือยาคุมกำเนิดเพียงชนิดเดียวที่พวกเธอหาได้ ต้องปูพื้นฐานให้เข้าใจก่อนว่า ในยุคนั้นอเมริกาไม่ได้เสรีเรื่องเพศเหมือนในหนังนะครับ การคุมกำเนิดหรือ birth control ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายและผิดศีลธรรมร้ายแรงในหลายรัฐ ยาเม็ดคุมกำเนิดยังไม่ถูกคิดค้น ถุงยางอนามัยก็หายาก และผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ยอมใช้ ผู้หญิงในยุคนั้นต้องแบกรับภาระการตั้งท้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนร่างกายพังหรือเลี้ยงลูกไม่ไหว ช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่เปิดโอกาสให้ปีศาจในคราบนักการตลาดเข้ามาเล่นกับความกลัว บริษัท Lysol ในยุคนั้น ซึ่งยังมีส่วนผสมของสารเคมีรุนแรงกว่าปัจจุบันมาก รู้ดีว่าพวกเขาสามารถขายสินค้าได้มหาศาล ถ้าทำให้ผู้หญิงเชื่อว่ามันใช้คุมกำเนิดได้ แต่จะพูดตรงๆ ก็ไม่ได้ เพราะผิดกฎหมาย พวกเขาเลยใช้รหัสลับหรือ euphemism ผ่านคำโฆษณาว่า feminine hygiene หรือสุขอนามัยของผู้หญิง ลองจินตนาการภาพโปสเตอร์โฆษณาเก่าๆ ที่วาดภาพผู้หญิงยืนร้องไห้กุมหน้า หรือภาพภรรยาที่ถูกสามีหมางเมิน พร้อมข้อความข่มขู่ทางจิตวิทยาที่เจ็บแสบ เช่น ทำไมเขาถึงไม่กอดคุณเหมือนเดิม หรือเพราะคุณสูญเสียเสน่ห์แห่งความสาวไป อย่าปล่อยให้กลิ่นไม่พึงประสงค์มาทำลายชีวิตคู่ของคุณ จงใช้ Lysol สวนล้างสิ ความในที่รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองก็คือ กลิ่นไม่พึงประสงค์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกลิ่นเหงื่อนะครับ แต่มันคือโค้ดลับที่แปลว่าน้ำเชื้ออสุจิ และการบอกให้ล้างเพื่อความสะอาด จริงๆ แล้วคือการบอกให้เอาสารเคมีเข้าไปฆ่าอสุจิเพื่อไม่ให้ท้องนั่นเอง ผู้หญิงนับล้านคนตกเป็นเหยื่อของความกลัวนี้ กลัวสามีจะทิ้ง กลัวจะมีลูกคนที่ 10 พวกเธอจึงยอมกัดฟันทำในสิ่งที่ขัดต่อสัญชาตญาณความเจ็บปวด และความบรรลัยที่แท้จริงมันอยู่ที่ส่วนผสมครับ Lysol ในยุคก่อนปี 1953 มีส่วนผสมหลักคือครีซอล ซึ่งเป็นสารประกอบในกลุ่มฟีนอล คุณสมบัติของมันคือมีความเป็นพิษสูงมาก และมีฤทธิ์กัดกร่อนทำลายเนื้อเยื่ออย่างรุนแรง ปกติเขาเอาไว้ใช้ฆ่าเชื้อราตามพื้นไม้ หรือล้างคอกสัตว์ คุณลองนึกภาพการเอาน้ำยาล้างคอกสัตว์ที่เข้มข้น สวนฉีดเข้าไปในอวัยวะที่บอบบางที่สุดในร่างกายมนุษย์ดูสิครับ วินาทีที่น้ำยานั้นสัมผัสกับเนื้อเยื่อภายใน มันไม่ใช่ความสะอาดครับ แต่มันคือการเผาไหม้ ผู้หญิงหลายคนเล่าในบันทึกลับๆ ว่า มันเจ็บปวดเหมือนโดนไฟลวกข้างใน เนื้อเยื่อช่องคลอดถูกสารเคมีกัดจนเปื่อยยุ่ย เกิดแผลพุพองและอักเสบอย่างรุนแรง บางคนเกิดพังผืดจนช่องคลอดตีบตัน หรือมดลูกเสียหายถาวร แต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ เมื่อเกิดแผลเปิด สารพิษครีซอลก็สามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรง วิ่งตรงเข้าสู่ระบบประสาทและอวัยวะภายใน มีรายงานทางการแพทย์ที่ถูกเปิดเผยในภายหลังระบุว่า มีผู้หญิงนับร้อยรายที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลด้วยอาการช็อก ไตวายเฉียบพลัน และเสียชีวิตอย่างทรมาน เพียงเพราะพวกเธอพยายามจะรักษาสุขอนามัยตามที่โฆษณาบอก ตรงนี้แหละครับที่หลายคนเงียบและสงสัยว่า ตายขนาดนี้ทำไมไม่มีใครฟ้อง คำตอบคือความอับอายครับ Shame สังคมยุคนั้นตีตราว่าผู้หญิงที่ดีต้องเป็นแม่บ้าน และเรื่องเซ็กส์มีไว้เพื่อสืบพันธุ์ ถ้าคุณใช้ไลซอลเพื่อคุมกำเนิด แปลว่าคุณกำลังมีเซ็กส์เพื่อความสนุก หรือคุณกำลังขัดพระประสงค์ของพระเจ้า ผู้หญิงที่รอดตายมาได้หรือต้องพิการเป็นหมัน จึงเลือกที่จะรูดซิปปากเงียบ เพราะถ้าขืนไปแจ้งความหรือฟ้องร้อง ก็เท่ากับประจานตัวเองให้สังคมรุมประณาม บริษัทผู้ผลิตจึงลอยตัวอยู่เหนือปัญหา และโกยกำไรมหาศาลต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปี กลายเป็นแบรนด์ยาคุมกำเนิดยอดนิยมอันดับหนึ่งในอเมริกา โดยที่ข้างขวดไม่ต้องเขียนคำว่ายาคุมเลยสักคำเดียว กว่าที่สูตรเคมีจะถูกเปลี่ยน และกว่าที่ยาคุมกำเนิดที่ถูกกฎหมายจะแพร่หลาย ก็มีผู้หญิงจำนวนนับไม่ถ้วนที่ต้องสังเวยชีวิตและสุขภาพให้กับความลับใต้กระโปรงเรื่องนี้ครับ เรื่องราวของ Lysol Douche Scandal ไม่ใช่แค่เรื่องของความผิดพลาดทางการแพทย์ แต่มันคืออนุสาวรีย์แห่งความเลือดเล็มของการตลาดที่หากินกับความไม่รู้และความกลัวของผู้หญิง มันสะท้อนให้เห็นว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่สังคมปิดกั้นทางเลือกที่ปลอดภัย เช่นการคุมกำเนิดที่ถูกกฎหมาย มนุษย์ก็จะดิ้นรนไปหาทางเลือกที่อันตราย และมักจะลงเอยด้วยโศกนาฏกรรมเสมอ ลองถามตัวเองดูดีๆ ครับว่า ทุกวันนี้เรายังเห็นโฆษณาแบบนี้อยู่ไหม โฆษณาที่ขู่ว่าถ้าคุณไม่ขาว แฟนจะทิ้ง ถ้าคุณไม่ผอม คุณจะล้มเหลว รูปแบบมันอาจจะเปลี่ยนไป ผลิตภัณฑ์อาจจะดูปลอดภัยขึ้น แต่แก่นของการใช้ความกลัวเพื่อขายของ มันก็ยังทำงานได้ผลดีเสมอมา บทเรียนจากขวดน้ำยาล้างพื้นในวันนั้น เตือนสติเราว่า อย่าให้ใครมานิยามคุณค่าในตัวคุณ หรือมาขู่ให้คุณทำร้ายร่างกายตัวเอง เพียงเพื่อจะรักษาสถานะทางสังคม และก่อนจะเชื่อสรรพคุณครอบจักรวาลของสินค้าตัวไหน ลองอ่านฉลากดูดีๆ นะครับ เพราะบางทีสิ่งที่เขาบอกว่าใช้ได้ กับสิ่งที่ร่างกายเรารับไหว มันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ